ก็สวัสดีทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะมา แชร์ประสบการณ์ไปนอน HOPINN มา ที่อ่อนนุชนะครับ ก็เป็น โรงแรมราคาประหยัด แล้วก็ location ดี แล้วก็มีบรรยากาศที่แบบ น่ารัก สบายๆครับ ก็วันนี้ผมก็จะ กับท็อปเนี่ยจะนำเสนอ บรรยากาศขนาดห้องและรายละเอียดต่างๆครับไปหน้าต่อมาอันนี้ผมถ่ายจาก BTS คือ มันอยู่สถานีอ่อนนุชนะครับ ก็บรรยากาศเนี่ยคึกคืนเต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ก็เนี่ยบรรยากาศด้านหน้าติดกับโลตัส เข้ามาทางที่ซอยสุขุมวิท 52 ก็จะเห็นว่าคนลากกระเป๋าเนี่ยเดินมาจากโรงแรม ก็มีรถกอล์ฟมีความคึกคืนย่านนี้ครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยตรงอิฐเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟ พอผมเดินมาประมาณสัก300 เมตรเนี่ยก็จะเห็นป้าย HOPINN ยินดีต้อนรับ มาส่วนด้านหน้าของอาคารครับ ก็มีล็อบบี้ มี ramp มีที่จอดรถเนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่าเนี่ย มันเป็นอาคารที่สามารถเชื้อเชิญเราได้มากเลยครับ อันนี้ผมก็เข้ามาเช็คอิน ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งพักคอย พื้นที่เช็คอินเช็คเอาท์ แล้วก็มีส่วนของพื้นที่ pantry นะครับ เป็นชงกาแฟมีอาหารแช่แข็ง คือมีเครื่องดื่มง่ายๆ ต่อมาก็เดินพอผมเช็คอินเสร็จปุ๊บ ผมเดินเข้ามาก็จะมีประตู ที่คีย์การ์ดแตะ ด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม พอผมแตะคีย์การ์ดปุ๊บเข้ามาที่ชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ทางเดินไปห้องแต่ส่วนของผมเนี่ยจะได้ห้องพักชั้น2เป็นเตียงคู่ครับผมมาตรงที่หน้าโถงลิฟต์เนี่ยมันก็จะมีเขียนคำว่า Have a good day พอมันรู้สึกว่า friendly มาก สีน้ำเงินน่ารักน่ารัก ก็ทางขวามือก็จะเป็น ช่องแสงครับ มองไปเห็นบรรยากาศสวนข้างๆ พอเข้ามาในลิฟต์ก็มีแบบว่าฆ่าเชื้อหน่อยตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยครับ ก็ดูมีความสะอาดสะอ้านน่าใช้มาก พอขึ้นมาชั้น2เนี่ย มันก็จะมีประตูสีน้ำเงินซ้ายขวา เข้าไปในห้อง ห้องเนี่ยมันก็จะมีขนาด เล็กเอาง่ายๆประมาณ 15 ตารางเมตร ถึง 17 ตารางเมตรครับ มี type ห้องประมาณ
เล็กมาก
3 type ก็มีเตียงคู่ เตียงแยก แล้วก็มีเตียงที่มาแบบครอบครัวครับ เป็น triple ครับ ก็จะห้องก็จะมีช่องแสงเป็นหน้าต่างเฉพาะของ HOPINN ก็มีขนาด 1 เมตรคูณ 1.2 เมตร ก็มันก็ได้วิวสวย ผมจองมาผมไม่รู้ห้องแต่ว่า พอได้ห้องนี้รู้สึกว่ามองแล้วเห็นบรรยากาศ พื้นที่สีเขียวแล้วก็ตึกสูงครับ ก็ขนาดความฟ้าสูงก็อยู่ที่ 2.6 เมตร อันนี้ผมวัดมาก็แต่ว่ามันจะไม่มีไฟ ติดดาวไลท์นะครับ จะเป็นไฟที่หัวเตียงแทน มันก็จะมีความสว่างประมาณระดับหนึ่ง ถือว่าไม่ได้สว่างมาก ก็พอสำหรับใช้พักผ่อน ด้านหน้าก็เป็นทีวีหน้าเตียง แล้วก็มีโฆษณาของโรงแรมอย่างเงี้ย ตรงตอนข้างๆก็เป็นห้องน้ำครับจะมีช่องแสง มองเห็นคนเห็นเงาข้างใน ว่ามีคนอยู่ ส่วนตาแมวตรงประตูเนี่ยก็มีผมลองส่องแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับคนไทยมากเพราะมันอยู่ประมาณ 1.5 เมตรพอผมส่องแล้วผมไม่ต้องยืดขาขนาดครับห้องเนี่ยมันจะไม่ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเดียวมันจะมีส่วนเว้าของดีไซน์ซึ่งจะเห็นว่าตรงที่มัน เว้าตรงเนี้ยมันจะเป็นโต๊ะขนาดสูง ขนาดกว้างประมาณ40 เซน 40 เซนแล้วก็สูงประมาณ 75 เหมาะสำหรับนั่งทำงานอันนี้ก็วางโน้ตบุ๊กได้ ก็ตรงนี้เป็นส่วนเว้าแล้วก็มีให้เก้าอี้1ตัวซึ่งผมรู้สึกว่ามันน้อยไปสำหรับถ้ามา2คนเนี่ยมันจะแบบว่านั่งทำงานไม่ได้ แล้วก็มันจะมีโคมไฟมาให้แค่2ดวง2-3นี่แหละครับก็ตรงนี้มันจะมุมมันจะมืดหน่อยก็ใช้แสงสว่างธรรมชาติแทนมาส่วนของห้องน้ำแทนครับห้องน้ำเนี่ยข้อดีคือมันมีปลั๊กไฟอยู่ในห้องน้ำผมว่ารู้สึกว่าถ้าเทรนของคนรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้เวลาในห้องน้ำ คืออย่าเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นนะหรือไดร์เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับจะใช้เวลาในห้องน้ำเยอะก็มีส่วนกั้นส่วนแห้งกับส่วนเปียก ก็แยกไว้ชัดเจนแต่ว่ามันจะมีปัญหาแค่ใช่ตอนอาบน้ำมันเลอะมากครับยังไงก็เลอะอยู่แล้วขนาดห้องน้ำครับก็จะอยู่ประมาณ
ต้องเสีย
1.45 เมตรประมาณยาวประมาณ 2.35 เมตรครับ เป็นส่วนของระเบียงเขาก็ให้ระเบียงตากผ้ามาที่เปิดฝาขวด มีที่สูบบุหรี่อันเนี้ยผมเข้าใจว่ามันเป็นที่เขี่ยบุหรี่แต่ว่าในห้องเขาบอกว่าห้ามสูบ
แต่ว่า ห้ามสูบบุหรี่
ก็พอเข้าใจได้ว่าอาจจะมีคนแอบสูบตรงนี้ครับ อันนี้คือเป็นวิวตอนเย็นผมถ่ายมาตรงระเบียงถือว่าดีมากเลยชอบมากครับ ถ้าได้สูงหน่อยก็จะดีแต่อันนี้ได้ชั้น2ถือว่าโอเคแล้วครับ มาเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืน กลางคืนเนี่ยมันก็มีบรรยากาศของตึกมันส่องไฟทำให้ตึกมันดูสง่างามตอนคืนคือมองไกลก็รู้ว่า HOPINN แล้วก็แต่ว่ามันมีข้อเสียหนึ่งไฟตอนกลางคืนเนี่ยมันแยงตาเพราะว่าผมต้องปิดม่านนอนอันนี้คือบรรยากาศตอนคืนเราก็เตรียมกำลังพักผ่อนกันแล้วที่หรือ TikTok นาฬิกาปลุก 8 โมงเช้า อันนี้วันนี้ผมก็มาสำรวจพื้นที่ภายนอกครับมาดุ้มๆมองๆกันอันที่ชั้น2เนี่ยมันจะมีส่วนของถ้าดูจากแปลนนะครับ มันจะมีส่วนที่มันเป็นล็อบบี้อันนี้จะเป็น double volume ครับแล้วก็ มันก็จะมีทางเดินยาวไปยังประตูหนีไฟก็จะเห็น fire hose เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นอันนี้เป็นข้อเสียคือว่ามันตั้งอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันอยู่ด้านหน้าอาคารเนี่ยมองเห็นจากหน้าต่างได้ใช่แบบเห็นเป็นสีแดงๆอะไรเงี้ย ขัดกับตึกสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับก็เดินสองอันนี้เป็นภาพที่ท็อปถ่ายเป็น shape ตัว L ประมาณนี้ครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นห้องผ้านะครับมันเขียนว่า staff only ตอนเช้านี้เราลงมากินกาแฟกัน ก็ตอนแรกถ่ายคนเยอะมากคนเดินตรงเนี้ยผมก็หาจังหวะถ่ายกันคือแบบ คนน้อยลงแล้วผมเลยได้ถ่ายมาคือตอนนั้นคนเดินเยอะมากมีคนแบกกระเป๋ามาทำธุระแล้วก็มีชาวต่างชาติอันนี้จะเยอะหน่อย ครับเพราะอยู่ในย่านแบบว่าเขาสามารถไปเที่ยวในกรุงเทพได้อันนี้ก็เป็นชงกาแฟคืออาหารเนี่ยมันต้องซื้อครับอันที่เขาให้ฟรีมาก็จะเป็นกาแฟ ก็ถือว่าประทับใจคือว่าไอ้เครื่องชงกาแฟเนี่ยมันอร่อยกว่าที่เราเคยไปกินเขาก็มานั่ง ก็ยังดูบรรยากาศดูตาจะหลับยังง่วงอยู่ของ HOPINN เนี่ยจะ มีดีไซน์อันนึงคือดีไซน์วัดพระแก้วครับคือลวดลายเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกที่เลยครับ เวลา ถ่ายรูปเนี่ยก็ดูไม่ออกว่ามันที่ไหนเพราะมันเหมือนกันเลยก็ออกมาสำรวจข้างนอกอันนี้เป็นที่จอดรถคนพิการครับนั่นนะแล้วก็สังเกตว่าตึกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด7ชั้นก็เขาจะทาสีสีน้ำเงินครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งนี่เราเดินมาส่วนด้านหลังของตึกจะไปสำรวจห้องขยะตรงนี้ก็เขาก็มีส่วนแยกขยะแห้งเปียกรีไซเคิลและอันตรายแต่ที่ผมชอบก็คือมันมีรอยยิ้มตลอดเลยทุกอาคารในอาคารเนี่ยมันจะมี symbol บางอย่างที่แบบสื่อสารกับผู้ใช้คนก็ห้องอันตรายห้องขยะอันตรายนะแต่ว่า เป็นสัญลักษณ์ยิ้มผมก็รู้สึกว่ามันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยครับด้านหลังนี้มาดูตรงที่เขาแอบตากผ้ามีขวดอะไรสักอย่างก็วางเนี่ยครับก็อันนี้เป็นห้องไฟฟ้าห้องปั๊มจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะแสดงแปลนนะครับอันนี้ครับเส้นทางหนีไฟอันนี้เป็นชั้นหนึ่งมองจากด้านซ้ายก็คือจะมี ตรงนี้เป็นล็อบบี้เช็คอินแล้วก็เดินมาตรงโถงลิฟต์แล้วก็สามารถเดินไปที่ประตูหนีไฟคือตรงนี้ประตูหนีไฟ อันนี้เป็น2ชั้น2ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องปั๊มน้ำแล้วก็ห้องไฟ จะอยู่ส่วนนี้เนี่ยจะเป็น back of house หมดเลยตรงนี้มานี่ครับก็สำหรับ HOPINN ก็มันโรงแรมเป็นโรงแรมขนาดเล็กราคาประหยัด ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้เวลาแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยเหมาะสมหรือถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยราคามันจะถูกลงหน่อยแต่เนื่องจากเราอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยราคาของเรามันจะสูง สักครู่ห้องทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่ประมาณ100กว่าห้องแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ เรื่องปลั๊กไฟ ในห้องเรื่องปลั๊กเนี่ยให้มาเยอะเหมาะสำหรับแบบคนที่มาพักอาศัยแบบว่าเราพักเนี่ยเราชาร์จเนี่ยมันจะมีตรงที่หัวโต๊ะแล้วมีตรงหัวเตียงหัวโต๊ะแล้วก็รู้สึกจะมีตรงตู้เย็นด้านล่าง
ตู้เย็น
ตรงตู้เย็นด้านล่างมีตรงนี้ทีวีซึ่งเหมาะสมมาก ข้อเสียครับที่ผมเข้าไปใช้เนี่ยมันก็ปัญหาอยู่เรื่องนึงคือความรู้สึกที่เราจะอยู่ในห้องอันเนี้ยคือผมกระท็อปเนี่ยรู้สึกว่ามันเล็กคือแบบว่ามาต้องนอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราจะอึดอัดหน่อย
เหมาะสำหรับพักผ่อนจริงๆไง
ใช่เขาแบบเอามาเที่ยวอย่างเงี้ยถ้ามาเที่ยวแล้วก็มาแค่นอนเนี้ยผมว่าเหมาะสม
ใช่ปัญหาคือเวลาอาบน้ำอ่ะตรงที่กั้นระหว่างพื้นเปียกแล้วก็พื้นแห้งอ่ะ เวลาเราอาบน้ำแล้วเปิดน้ำแรงๆอ่ะน้ำมันกระเด็นโดนกำแพงแล้วมันเข้าตรงพื้นที่เปียกซึ่งมันไม่เหมาะซึ่งเป็นมันเป็นข้อเสียอะแล้วตรงโต๊ะตรงโต๊ะนั่งทำงานอ่ะก็ยังงงอยู่เข้าไปมันมีเก้าอี้แค่ตัวเดียวซึ่งอาจจะขอเพิ่มได้ก็ทีหลังก็ได้ในอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับคำถามต่อมีเรื่องแอร์เป็น split type อะครับก็มี CDU ตั้งอยู่ตรงนี้ปล่อยลมร้อนเรื่อง Universal Design ผมมีความเห็นอย่างนี้ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีให้มา2ที่มี ที่จอดรถด้านหน้ามันรู้สึกว่าถ่ายไม่ติดคือตรงเนี้ยครับแล้วก็มีแรม 1:12 ไป แล้วก็ไอ้เรื่องห้องพัก คนพิการเนี่ยไม่ได้ไปเช็คอะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีขนาดที่ sizing ที่มันใหญ่กว่าปกติแต่ว่ามันมีห้องน้ำคนพิการที่เป็นส่วนกลาง ของโรงแรม
เนี่ยมีคนถาม
มีห้องน้ำคนพิการก็ไปถ่าย
อยู่ตรงล็อบบี้
เข้ามาปุ๊บก็มีห้องมีเตียง2เตียง ครับปลั๊กเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนึงคือ ผมคิดว่าคนปกติเขาจะใช้ สายชาร์จเป็น USB อะครับแต่ว่าหัวใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นหัว Type C ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะเสียบไม่ได้มันต้องเสียบปลั๊กแบบประเทศไทยเนี่ยเป็นปลั๊ก3ขา ผ้าเช็ดตัวมันจะมีผ้าเช็ดตัวครับก็เขาจะวางไว้ตรงที่ท้ายเตียงเขาก็จะมีแบบแม่บ้านบอกว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็มีข่าวข้อความสวัสดีอย่างเงี้ยเรียกได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับห้องเนี่ยมันจะแบบมีของมาให้ ที่เขาบอกใน เว็บไซต์นะครับจะบอกว่ามีไดร์แต่ว่ามาพักแล้วไม่เจอไดร์เป่าผม แล้วก็เขาให้น้ำมา2ขวด มีน้ำเปล่าตอนแรกผมไม่เห็นเพราะปกติมันต้องแช่อยู่ในตู้เย็นครับผมว่าข้อเสียคือเขาพลาดไดร์เป่าผมเพราะเขาแจ้งในเว็บไซต์มีผ้าเช็ดตัว2ผืนผ้าเช็ดหน้า2ผืนแล้วก็มีผ้าเช็ดเท้าส่วนตู้เย็นเนี่ย นี่เราใช้แบบสำหรับคนแบบซื้อเบียร์มาแช่ได้อะไรเงี้ยในตู้ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรจริง
ใช่ใช่ ก็ตู้เซฟไม่มีเหมือนกันตู้เซฟก็ไม่มี
ๆส่วนที่วางกระเป๋าเหรอ ส่วนมากเท่าที่วางได้ก็มีตรงใต้โต๊ะนะครับมันมีพื้นที่โถเข้าไปนิดนึงใช่
เนี่ยมันไม่มีแค่ตรงใต้โต๊ะสูงแค่75เซนคิดว่าน่าจะวางได้คำถามเรื่องเสียงก้องอันเนี้ย รู้สึกว่าเสียงไม่น่าไม่ค่อยก้องครับเนื่องจากห้องมันมีวอลลุ่มมีขยับเยอะผมรู้สึกว่าพอเข้าไปข้างในแล้วเวลาพูดไม่ได้ก้องขนาดนั้นแล้วก็ระหว่างห้องเนี่ยถือว่าเงียบมากไม่ได้ยินเสียงห้องข้างๆแต่ผมก็แอบไปลองเคาะห้องข้างๆ อินเทอร์เน็ตเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอันนี้ลองทดสอบเล่นด้วยการเล่นเกมนะครับ คือเนี่ยมันจะมี Wi-Fi ตรงนี้
ใช่
ก็ถือว่าลื่นไหลดีแต่ว่ามันก็จะมีกระตุกอยู่บางช่วงครับกลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่าแค่ที่จะรบกวนเนี่ยมันอาจจะมี เสียงคนเดินตรง corridor แล้วก็ไอ้ไฟที่เขาส่องๆอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าผมยังลุกมาปิดหน้าต่างมันมีม่านอยู่ซึ่งดีมากม่านมันปิดแล้วมันมืดแล้วก็เรื่องเราเรื่องตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะแบบน้อยมากคือท็อปจะเดินเข้ามาบอกว่าไม้แขวนเสื้อมีให้แค่อันเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ให้มาแบบจำนวนรู้สึก เนี่ยครับมีสองประมาณ2อันหรืออันเดียวเนี่ย พอรู้สึกว่าผมไม่ได้แขวนผมก็เลยไปตากผ้าข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องหน้าต่างคนใหญ่กว่านี้ไหมตอนแรกผมก็รู้สึกว่าช่องมันเล็กก็เลยลองดู ลองวัดขนาดมัน1เมตร 1.2 ผมก็รู้สึกว่ามันช่องมองมันดูน่าสนใจนะแต่ว่า แสงกลางวันน่าจะเข้ามาน้อยครับ ความปลอดภัยเนี่ยผมว่า ค่อนข้างน้อย มัน แบบว่ามันดูเปิดอะครับเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึก friendly รู้สึกแบบอะไรมันเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย เนี่ยเวลาเราเดินมาปุ๊บปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีกำแพงเลยสังเกตไหมครับมันไม่มีรั้ว ดูเตี้ยหมด แล้วคราวเนี้ยเราดุ้มๆมองๆเราเดินเนี่ยไปได้เลยนะครับ ได้ถ่ายด้านข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยคุณสามารถเดิน อ้อมตึกได้เราไปเจอชั้นหนึ่งปุ๊บมันจะขาดความเป็นส่วนตัวทันทีราคาในกรุงเทพเนี่ยมันจะตกประมาณ900นะครับส่วนต่างจังหวัดเนี่ยมันจะถูกหน่อยก็เรื่องทำ EIA เนี่ย ถ้าจำนวนมันเกิน79ห้องแล้วก็ มีพื้นที่เกิน 4,000 ตารางเมตรเนี่ยต้องทำ EIA จะมีเรื่องพื้นที่สีเขียว ก็มันก็จะมีที่เขาเห็นถ้าเราดูจากโครงการเนี่ยมันก็จะมีปลูกต้นไม้อะไรครับเนี่ย นี้ด้านนอกครับ ส่วนบางพื้นที่ห้องไม่ถึงอ่ะเราก็จะเห็นว่ามันขาดพื้นที่สีเขียวมันก็จะเป็นแบบ ลานจอดรถซะส่วนใหญ่นะของต่างจังหวัดนะครับ เตียงนิ่มไหม จะเตียงนิ่มครับรู้สึกว่ามันเป็นเตียงดูดนะว่า ตอนตื่นก็ไม่ค่อยแทบอยากตื่นกันรู้สึกว่าเตียงเนี่ยผมลองวัดแล้วอ่ะมันประมาณ1เมตรนะครับมันไม่ได้เกือบมันไม่ได้ 3.5 ฟุตเหมือนจะเล็กลงหน่อยอะครับประมาณ 3.3 ฟุตอย่างเงี้ยครับเรื่องยี่ห้อเตียงไม่ได้ดูเลยครับ เรื่องทิชชู่ผมเห็นเขาเสียละ <laughs> ทิชชู่เขามาวาง มันไม่มีที่ใส่ทิชชู่ มันไม่สะดวกครับแบบว่ามันต้องอยู่ด้านขวามืออันเนี้ยหยิบได้เนี่ยครับ แล้วก็ ถังขยะมีให้ ในห้องน้ำ ถังขยะถ้าฝรั่งนอนเตียงตัวจะเลยเตียงไหม เป็นไปได้ครับเพราะว่าเตียงได้แต่เตียงยาวอยู่นะ
เตียงมันยาวแต่มันไม่ค่อยกว้าง
เตียงยาวกว่าปกติรู้สึกว่ามันยาวเรื่องอาหารเช้าเนี่ยไม่มีเขาตัด อาหารเช้าทิ้งเลยมีแค่ให้กาแฟแล้วกาแฟเนี่ยจะให้แค่ช่วงเช้าอย่างเดียวช่วง6 โมงเช้าถึง 11 โมงประมาณเนี่ยครับถึงประมาณ10
สิบ
11 โมงเพราะว่า ผมเช็คอินตอนเย็นเนี่ยมีฝรั่งมาชงกาแฟแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่เวลาอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นข้อเสียคือแบบว่าเราไม่สามารถกินตอนไหนก็ได้ ต้องกินตอนเช้า ทั้งๆที่มันเป็นเครื่องอัตโนมัติแล้วก็แบบว่ากดได้เลยอะไรเงี้ยครับอาหารก็เป็นอาหารแช่แข็งซื้อจากเซเว่นก็ได้อันเนี้ยซึ่ง ผมยังไม่ได้ลองซื้อราคาน่าจะชาร์จสูงกว่าเดิมสูงกว่าเซเว่นแต่ว่าข้อดีของ HOPINN อ่ะคือมันจะอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้ออันเนี้ย สังเกตว่า ไหนมีร้านสะดวกซื้อจะมีคือแบบระยะเดินไม่ไกลเงี้ยหรือว่า ใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างที่โคราชอย่างเงี้ยจะใกล้เทอร์มินอล 21 ก็มีระยะเดินแบบ600 เมตรถึง800 เมตรครับราคาห้องกี่บาทคะมี rate เท่าไหร่ ราคาเนี่ย ถ้าเช็คส่วนลดอ่ะมันจะสตาร์ทที่450 บาทต่อคืน อันนี้สำหรับต่างจังหวัดก็ราคามันก็จะบวกบวกเพิ่มอีกถ้ามันอยู่ใกล้ใกล้เมืองอย่างเงี้ยใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเงี้ยมันก็จะสูงราคาเกือบพันเนี่ยครับแล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับใครที่เป็นสมาชิกพิเศษของ HOPINN เนี่ยไปสาขาไหนก็ได้ก็จะได้ส่วนลด 5% ครับ ก็ล่าสุดก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเที่ยวด้วยกันอันนี้ผมจองไม่ทันสิทธิ์เต็มๆก่อนคืออันเนี้ยก็ร่วมกับที่เราลงทะเบียนเที่ยวด้วยกันเนี่ยเราก็สามารถใช้ HOPINN ได้ลด 40% ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับถ้าในราคาประมาณ 700 ถึง 900 บาทก็จะได้ส่วนลด 40% ตอนคืนค่อนข้างเงียบตรงเนี้ยเนื่องจากมันเป็นซอยตันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้มันจะมีคอนโดเนี่ยมันจะมีรถวิ่งตอนคืนมันจะมีบรรยากาศที่แบบเป็นเนื่องจากมันเป็นซอยตันคนก็เลยไม่ได้พลุกพล่านตอนคืนแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยจะพลุกพล่านเยอะ เนื่องจากมันนักท่องเที่ยวจะมาอยู่ตรงนี้เยอะมันไม่ได้ใกล้แบบสถานที่บันเทิง หรือร้านอาหารนี่มันต้องเปิดกลางคืนนะครับ BTS เนี่ยได้ยินอยู่แล้วอันนี้ชัดมากเพราะว่าระยะไม่ไกล เดี๋ยวผมลองเปิดไปที่ภาพ ที่ผมถ่ายวิวเนี่ยมันจะมีเห็นแนวรถไฟฟ้าเนี่ยได้ยินชัดอยู่แล้ว แต่ถือว่ามันเป็นเสียงไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่เพราะเนื่องจากระยะมันไกลไปหน่อย ครับโอเคครับ ก็ขอจบนำเสนอ HOPINN ครับก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาถามส่วนตัวได้ครับขอบคุณครับ